Holy moly! Holy moly!
ยับซอนี่ ตามติดชีวิตทางด้านวีฮาผมดึงไปแล้วตบสแต็ก เอเธอร์ท็อกซินฉีดพิษมาผมสแต็กอีกหนึ่งทีเรียบร้อยป่าวีฮา ปั๊มสู้ครับผมแต่ก็ไม่ไหวดีฮะ พิษยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับผม ดึงไปแล้วก็ตบนะฮะ คอมโบนี้ก็ยังโหดร้ายครับ ฝ่ายด้านตัวของไมค์คอนโทรลมาเลนกาผมเจอกับทางด้านใส่นะออฟเลนเชน ในแม่ลงไว้ครับทิ้งด้านตัวของปักแล้วปักเจออิลิมิเนตเวฟไปครับเรียบร้อยฮะ โดนตีไปซีดีชาต่ออีกรอบของส่วนด้านซ้ายครับแท็กยูคุโรฮะ ทางด้านวีฮาผมยิงไปพิษไปใส่ด้านยับซอ วนมาทุกกันไปพิษออมมาลิกครับผมแล้วก็ไปซอแต่เจอขึงสองเปล่าโยกหลบทางด้านของอีเทอร์เลมนั้นไว้ได้ฮะทางด้านตัวของปฐมแมนยังวนเข้ามาตบย้ำต่ออีกทีมอิลิมิเนตเวฟไปทำอะไรไม่ได้ครับผม ฝ่ายด้านเชนก็ตายผมด้านล่างนี้ครับเจอไวเปอร์ครับวีไฮครั้งครับพิษมาแบบดูเลยฮะในช่วงต้นเกม อีเทอร์ดึงกันต่อฮะ ทางฝั่งยามซอผมกันตอนนี้อิลิมิเนตเวฟผ่านไปครับพิษสแต็กไปที่ใส่เรียบร้อยครับส่วนทางด้านเนวนิชาเข้ามาร้านแล้วถอนทับเรื่องตัวของวีฮาตายฮะ แต่ตรงกลางนี้ครับมาเดือดเหลือเกินครับม้วนมาจะไล่ตบเจ้าตัวของไมคอนถอยเข้าทาวเวอร์ไปแล้วส่วนยับซอที่ตายผมเล็มนั้นกระแทกผ่านไปยับซอตายฮะมิลเคิลไล่ตามต่อที่นิชาโดนตีไปที่รีมานา พยายามโดนตีแล้วซิงเชนจับล็อกต่อหรือเปล่าปล่อยก่อนฮะอยู่ในระยะทาวเวอร์ครับเลือดเยอะด้วยครับชายนี่ โดนไปซิลิงเชนนะผมเป็นซับกินเลือดย้ำต่อ ทางด้านตัวของยับซอจะโดนล่าหรือเปล่า เอาเราสนุกไปแล้วเจอเลือดยับซอโดนตีครับมาเป็นข้อนะ รีมานารีคูดาว เล็บนั้นถอยออกครับผมจะได้มิลเคิลฮะ ด้านล่างนี้ไหลมาอีเชอร์ดึงไว้ครับ อัดหนักไปที่โดไวเปอร์ อาซอสเต็ปย้ำลงต่อครับผมทางด้านไวเปอร์ตายครับโดนลุม เรียบร้อยวีฮา โดนตีไปพิววิปคืนกันไว้ฮะ ทางด้านนี้ถอยออกครับยาวสอบพี่น้องไปเหล็กจับเราไว้ตีใส่ด้านปั๊ปปี้ตายฮะสกอร์เป็น9-6ครับ แต่การเงินของด้านทีม Secret นำอยู่ 1K นะแม้ว่านิกมาจะฆ่าเยอะกว่าก็ตามฮะ ทีมคอยจับล็อกไว้ครับผมที่มิราเคิลฮะ เดซับกินมา เอารันทอสตัดเข้าไปใส่หนักบอกที่ด้านมิราเคิลมิราเคิลตายครับ มาด้านมิราเคิลถอยแล้วตอนนี้ครับ เล่มนั้นไปผมเอาร้านเปิดมาใส่หนักไปที่ด้านของฝั่งเอมเบอร์ครับเอมเบอร์ไม่รอดฮะมีละเข้า เปิดมาบอกบีโอบิฟขึงไป4แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีฮะ ฝั่งตัวของวีฮาครับบอยได้เปล่าอิลิมิเนตเวฟแบบสวนเข้าไปผมว่าวีฮาตายครับ ทางด้านตัวของปั๊ปปี้ถอยฮะ อิลูซีออฟโยกไปก่อนนะ พินออฟมาเลยจับล็อกสองไปปลายสองก็ที่ใส่แล้วก็ดิชา มีการรีคอร์มาทับแมนมาตบใส่ย้ำๆใส่เรื่องคุโร คุโรเป็นแซฟกิลเลอร์สวนมาต่ออีกทีผมทางด้านของคุโรกี้ตายครับ เดลิเชนยังจับล็อกไว้ด้านของไทนี่ไทนี่ไม่รอดครับผม เล็บนั้นไล่ต่อตีกองมาครับมิราเคิลมาทับแมนม้วนครับรีโพซิชันถอยออกไปฮะ เล็บนั้นฉีกเข้ามาผมเจอด้านของมาทับแมนอยู่ตรงนี้ครับมีวอลไฮกราว แล้วม้วนมาตบครับผมมิราเคิลเหมือนจะล่อซื้อครับ โดนอีเทอร์ดึงไว้มิราเคิลครับซิลิเชนจับล็อกต่อครับอ้าวลีทางด้านตัวคูดาวไม่ทันผมแล้วเป็นทางด้านไมโครโทแถมไปอีกหนึ่งครับผม เรียบร้อยครับบูแหลกไปหน่อยครับมิราเคิลใจร้อนจะจัดครับสกอร์เป็น13-12ฮะ โดน Secret ฆ่าคืนกลับมา2ตัวครับนิกมา ซิลิเชนล็อกไปฮะ ทางด้านตัวของฝั่ง ตัวคุโรกี้โดนมาทับแมนหัวจ้าแบบมาทับแมนไม่มีเอ็นเรดครับแต่ลุยแหลกครับผมมีเพื่อนช่วยเสริมเอารัสสุดไว้แล้วทอนยับต่อมิราเคิลตายผมไล่ล่าต่อเรื่องของวีฮาวิววิปขึงช่วยไว้ฉีดครับผมไวเปอร์สไตล์อัดไปที่นั่นไทนี่ไทนี่โดนไปหนักไทนี่เจอสแต็กพินเรื่อยๆเรียบร้อยเปล่าไทนี่เรียบร้อยครับละลายไปฮะมาทับแมนเดินเข้าใส่วีฮาผมม้วนเข้ามาตบย้ำต่อเอ็นเรดครับแล้วก็โอเวอร์พาวเวอร์ครับใส่หนักไปดับเบิลคิวนั่นยาวสองครับ14-17ครับตอนนี้เริ่มอ่อนแรงเรื่อยๆฮะเงินนำอยู่ 4K ครับทางด้านฝั่งทีม Secret โดนตีซิลิกเชนย้ำต่อครับเข้ามาลึกครับใส่ฟาร์มเพลินไปหน่อย เต็มนั้นไล่มาอีเทอร์ดึงขั้นไว้ผมยับซอ ยับซอมีไซโคเซตอัพนะ ดิซิมิเลตไปต่อโดนตีไปใส่อ้าว มีลอเคิลไงต่อที่ครับโดนโบกยับไปเอ็นเรดเปิดมาดีมคอยจับเราไว้ได้ไม่ได้แล้วตายครับผมเจอทางด้านยับซอล่อซื้อไปฮะ ทีมกดดันครับไซโคนขึ้นไว้แล้วก็วิววิฟขึงไว้ต่อฮะ ดิสแนนปาดเพลินเข้ามาจังหวะนี้ครับผมเล่นในวิววิฟครับทีมคอยจับเราไว้ที่ได้ของมิลาเคิล มิลาเคิลโดนดีควายในแม่หลังไว้ที่เออร์ซ่าผมเออร์ซ่ามีได้ลงของฝั่งเอจิสฮะ โดนตีไปครับผมทีมนิกมา ไฮกาขึ้นไปเจอเขาต้อนรับนะบอกไว้ก่อน ถอนครับผมดิสโลไปพิษเอาไปเหล็กมาจับลองต่อไกลเข้าไปครับใส่หนักไปที่มิลาเคิลมิลาเคิลจะรอดเปล่าเล็บนั้นถอยออกไปได้เอากลับมาที่เดิมเล็บนั้นไปต่ออีกทีครับผมเล็บนั้นเบิ้ลเยอะไปหน่อยครับทางด้านของคุโรกี้มิลาเคิลตายครับ ดรอปได้อิมคอร์ ขึ้นมาไมค์คอนโทรเจอต้อนรับจากไฮกาวอีเทอร์ดึงไว้ฮะสตอมฟอร์ซอฟอีเทอร์ดึงย้ำมาต่อรอต้อนรับเป็นอย่างดีไมค์คอนโทรที่เกือบตายครับ บาดิ้งไลท์ผลักไปก่อนผมไซโคนครับ ดึงยืงไว้โดนพิษเอามาเล็กจับต่ออีกแล้วรอบครับเป็นเกมดึงจับเราไว้มาทับแมนมีคบีมาตบยับๆเลยฮะออคิวเปิดเจ้าต่อไวเปอร์ไซครับสาดพิษใส่ก็ที่มาทับแมนยิงหนืดไปฮะ ดึงเงินมาซิลิเชนจับล็อกที่ด้านไหนนี่เอาวารานเปิดไปทีมคอยจับล็อกสวยผมใจไม่ได้เลยวันนี้หวดไปต่อเนี่ยผมไทนี่ละลายครับอ้าวเป็นหน้าทีม Secret ร้อนเหมือนกันครับผมแต่ว่าทางด้านมาทอแมนเดือดสดไปกว่าผมเปิดเอ็นเรสใส่เข้าไปฮะ อิลิมิเนตเวฟย้ำต่อเปลี่ยนเป้าหมายไปตบคุโรกี้คุโรกี้ตายครับผม โอเวอร์พาวเวอร์แล้วใส่ยับไปพิทออฟเมริกครั้งก็มุมแคบครับเป็นของไมค์คอนโทรลจริงแต่ว่าทางด้านตัวของฝั่งมาทอมแมนนี่โบกแรงเหลือเกินครับ ไมค์คอนโทรลตายไปซิเจจับไว้ที่เออร์ซ่าเออร์ซ่าเสียเอจิสครับผม บูยับเลยครับมาทอมแมน อิลิมิเนตเวฟมาไม่โดนครับ แยกย้ายโยกถอยไปก่อนนะ GH เปิดมาของด้านโลของเฟรมกันฮะ พีโอวิปไปฮะ ซาเลนอัดย้ำมาต่อครับทางด้านของเอมเบอร์สปีดถอยครับ อาซอเซฟมาอีเทอร์ดึงคือกันไว้อันดับไปที่มิลเคิลมิลเคิลตายครับหัวย้ำต่อที่คุโรกี้คุโรกี้ไม่รอดผมย้ำซอดับเบิลคิวไปครับ ฝ่ายซอพยายามจะถอยครับผม พอดอัดทางด้านซ้ายเข้าในนี้ครับแล้วก็ไล่ไปแบบดาร์กลิฟทำงาน ดาร์กลิฟทำงานหรือริฟครับผมริฟแน่นอนก็ RIP ตบทางด้านของวีฮาวีฮาตายผม อ๋อฮิวเข้าสวนใส่ครับทางด้านของใส่เช็ด เงินนำอยู่ 12K ครับทีม Secret ครับเกมนี้หนักยิ่งกว่าเดิม 6 แชมป์หรือเปล่าครับทางด้าน Secret แชมป์ที่ 6 กำลังจะมาเซริเชจับล็อก อาร์เซนเซฟถอยไป แล้วทางด้านเซริเชจับล็อกต่อใส่ ดิซิมิเลตหลบครับผมตัวพิ้วเหลือเกิน เป็นเกรฟจับล็อกไว้ไทนี่ครับทอนอัดเข้าไปที่ทางด้านโอคุโรกิมีเข้าพยายามถอยเจอร่วมสาวจากนิชาผมนิชาคนขวดยับไปใส่คุโรคุโรตายครับ ทางฝั่งตัวของนี่ครับเออร์ซ่าถอยย้อนมาก่อนฮะซิลิงเชนจับล็อกครับผม พิษออมเล็กไปครับแล้วหยอดพิษมาต่อวิววิบถึงไว้ที่ด้านนิชาผมออินใส่แต่ผมนิชาตายฮะ ปะทะกันครับผม อ้าวมัวแต่ดันคลีผมจับล็อกดีมคอยว่าสตันใหญ่โบกที่ด้านของฝ่าพิลเข้าตายผมพยายามจะหลับช่วยผมเปิดดาร์กลิปมาดีดถึงด้านทุกคนแกนวาร์ปถอยออกไปผมแล้วก็ไล่ฆ่าคนตกรถทั้งนั้นครับทางฝ่าวีฮาตายผม
你行行行，你上你上。
โฮลีโมลี่ ดันไปมิลเคิล ล่างนี้ไล่ล่ามาต่อที่นั่นโคโต้ครับ โคโต้เจอทุกอย่างแล้วสตันใหญ่โบกอีกทีหนึ่งแตกพ่ายครับ แรงจัดครับผมเออร์ซ่าครับชิ้นต่อไปเป็นสตานิกฮะ บุกจอด้านล่างต่อหรือเปล่าไอ้ทางด้านของฝั่งทีม Secret ครับ ไหลมาด้านบนไซเลนยัดลงต่อครับดีมคอยจับล็อกไว้ยอมเบรกลิงก์ไปเลยฮะทางด้านของฝั่งไมโครโทอีเทอร์ดึงมาไม่โดนครับผม สายคนขนาดไฟครับ เปิดมาต่ออีกทีผมทางด้านของไมโครโทเรียบร้อยฮะ ฝั่งด้านนี้เหมือนจะออกไล่ลูซิออสมาเจอพอดีหรือเปล่า เอ๊ะ ฟันนิ่งลีไปบิงสวนมาก่อนไม่เห็นนะ เจอจนได้ผมยาวซอครับ ลิสแนนเปิดไปดิสพิเลตดักครับผมแอสตอเซปปาหนึ่งที คนทำดาเมจมาแล้วคนทำดาเมจแล้วติดเรื่องพิษอัพแมลิกไปฮะ แล้วก็เรียบร้อยผมตันใหญ่โปกเรื่องของฝั่ง ไมกระโดดตายมาเรียบร้อยฮะเปิดมาจับขึงไว้ครับฟีคลิปทางด้านตัวของปั๊ปปี้ก็ตายด้วยเช่นกันครับซื้อเกินมาครับปั๊ปปี้ด้วยความเดือดดาล ตบเข้าไปใส่นั่นเบนครับผมเบนรอดไปอีเทอร์หนึ่งเบนไม่รอดผมดับเบิลคิวครับ ซิลิเชนจับล็อกไว้ผมแต่เอาร้านสวนมาไม่ให้วาร์ปกลับครับวีฮาโดนตบละลายไปเลยฮะ เอาเวอร์แตกครับผม แอสตอเซเปิดมาทีมคอยจับล็อกไว้ที่มิลาเคิลฮะสตันใหญ่เปิดย้ำต่อเอ็นเรมาครับบอลทำแมนโบกย้ำไปมิลาเคิลจะรอดผ่านโดดตียื้อไว้ก่อนผมไม่ไหวมิลาเคิลตายผมต้องซื้อเกินเลยฮะ 50 นาทีแล้วทางด้านเบนก็ไม่รอดเบนซื้อเกินมาฮะ ย้อนกลับมาตีทาวเวอร์กลางหรือเปล่า โมลี่โมลี่กันเต็มไปหมด ตัดทางด้านตัวของฝั่งคลิปทิ้งไปในแมนลำไว้ที่มาทำแมนกดเครื่องบ้านไว้ก่อนครับ ทางฝั่งทีมจิกมาผม Secret โทรไปหอดีที่ด้านคุโรกี้ไปในกลางดงครับผม ได้แบ็คหรือเปล่า อ้าว เรียบร้อยผมได้แบ็คไปครับคุโรกี้ครับมีขั้นเวลานิดหนึ่ง โดเบอร์เข้าไปครับเอาเอชินหมดครับผมสวยจัดเซลิเชนจับเราไว้ทางฝั่งมาทำแมนผมกินชีสสวนมาต่ออีกรอบผมตบรับไปเหมือนกันทาเดอร์เจียนตายมิราเคิลก็ตายครับผม โบกไปตายต่อๆกันส่วนเรื่องตัวของไมโครเรียบร้อยผม GG ครับ Congratulations ครับผมทางฝั่งทีม Secret ครับ6แชมป์ต่อเนื่องติดครับคว้าทุกรายการ ไม่แบ่งให้ใครครับอิ่มอร่อยไม่แบ่งใคร ทีม Secret แชมป์นะครับ Beyond Epic League ครับผม3-0ภูสวัสดิ์ 2-20ครับรายการออนไลน์เหมาๆครับทีม Secret ยังเข้มอยู่ครับพระเจ้า โอ้พระเจ้า